เย็นเย็นครับว้าว ไป โอ้ คักอีหลีพี่น้องเลย ซีวิ่งเนาะว่ามีวิ่งมาซ่อนจุง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
ดูสารคดี ยูทูบ ต่อ
มื้อนี้มาพักผ่อนครับ อยู่ที่น้ำตกวังหินลาดครับนะน้ำกอครับลมเกาเฮ้ยลมเก่าลมสักวะ
ครับ
หล่มสักนะครับบ้านน้ำกอนะครับ น้ำตกวังหินลาดก็อยู่
ใคร
ติดติดกับเขื่อนน้ำกอนี่นะฮะบ่ไกลครับผมอำเภอหล่มสักของเรานะครับ
แม่งใคร ว่า
ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ ประมาณสี่สิบโลประมาณนี้นะฮะไกลๆครับมื้อนี้มาหาที่พักผ่อนนะครับ โอ้ยฝนตกครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับมื้อนี้ก็มากับทีมงานอ่าของ พ่อใหญ่เบิร์ดครับอ่า พ่อใหญ่เบิร์ดสวัสดีกล้องเลยครับ
แม่สวัสดีครับ
เออ
กูยกเหล้าเลย
เสียนเต้ยเสียนเต้ยเสียนเต้ยก็มาครับ ไปตู้ฮิปก็มาเด้อนี่ไปตู้ฮิปไปตู้พ่อใหญ่เบิร์ดครับกูถือกองท่านแม่ใหญ่อายครับ <laughs> บรรยากาศชิวๆครับฝนตกครับมื้อนี้โอ้นะ
เอาชุดไปเล่นน้ำนะ
นักท่องเที่ยวก็ไล่ครับ
เดี๋ยวลง
มาบ่คาดสายครับมาเรื่อยๆขนาดฝนตกเนี่ยพี่น้องนะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ
ล้วง เคยมุดน้ำล้วง
แต่ละผู้ละคนก็เด็กน้อยๆแน่ๆผู้สาวผู้แซ่ผู้บ่าวผู้เนาะ
เคยอ่ะสมัยกูเด็กน้อยมุดน้ำล้วงเลยเล่นเล่นน้ำด้วยกันผู้หญิงผู้ชาย
ส่งผู้สาวนะครับ
ล้วงเลย
มาเล่นน้ำกันคุณ
เสือกก็เล่นด้วยกันเลย
อยู่เป็นจุดเป็นจุดพูนนะครับ เล่นน้ำกันนะครับ น้ำซุ่มน้ำยังมีเต็มไปเบิดเลยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เอ่อเรียกได้ว่า ถ้าว่าเปิดใหม่กับบ่แม่นใหม่ปานใดครับเปิดมาหลายปีแล้วเนาะ แต่ว่าเขาเปิดเป็นฤดูกาลนะครับไม่ได้เปิดทั้งปีนะครับน้ำตกวังหินลาดนะ
ทำไมน้ำตกวังหินลาด
น้ำตกวังหินลาดนี่มันเป็นอ่าพื้นที่ท้ายเขื่อน
แทนที่จะเป็น
นะฮะพื้น
แทนที่จะเป็นน้ำตกน้ำก้อนะ
บ่แม่นบ่แม่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ชาวบ้านชุมชนนะครับ อ่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่นะที่เขาจัดตั้งขึ้นมานะครับเพื่อให้ อะไรชุมชนมีรายได้เข้ามานะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ของเขาเนี่ยเลยพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียง สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ครับ มื้อนี้ฝนตกเลยเด้อพี่น้อง ถ้าอีแดดแดดแดดจากน้อยหนึงก็เป็นแต่เล่นน้ำอยู่หรอกสีหนาวๆอยู่จากพักนึงจะพาไปเล่นน้ำนะครับ โอเคครับไป โอ้ น้ำใสดีอย่างนั้นวะเนี่ย เต็มไปเบิด อู้นหิงไกลๆพุ่นยิงขนลายครับไปปลายพุ่นนะครับ ตรงพุ่นนี่มีนักท่องเที่ยวลายนะครับ เป็นโต๊ะ ที่เขาตั้งไว้กลางน้ำเลยนะครับ ให้เขานั่งกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศซุ้ม ซุ้มต่างๆนะฮะ เต็มทุกซุ้มนะฮะ น้องก็มาเล่นน้ำกันนะครับพูดนะฮะ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นครับบ่แดดครับมื้อนี้ เล่นน้ำสบาย พูดลงกันหุ้นกันแล้ว สอง สองเท่าหันนะ ถึงแม้ฝนตกนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะฮะ น้องๆเนี่ยก็มาเล่นน้ำกัน โดดน้ำกันหลายเที่ยวแล้วสมเนี่ยตุ่มต่ำตุ่มต่ำนั่นนะ ก็เป็นอีกทีนึงนะครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากดับร้อนคลายร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทีหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ มากันเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ อาหารการกินก็หลายอย่างครับ ที่นี่มีขายพร้อมนะครับ เครื่องนงเครื่องดื่ม นะ ไปครับพี่น้องครับ เล่นน้ำกันครับผม ไปเดินไป โอ้ น้ำเย็นเฮะ โอ้ เย็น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  น้ำเย็นขนาดเลยครับ โอ้คนนะพี่น้องเอ้ย หลายขนาด เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่พาเด็กน้อย น้อยแน่ๆมาเล่นน้ำกัน โย่ เอาโดดน้ำให้ดูหน่อย โดดน้ำ โดดน้ำให้มึงเนี่ย เอา หนึ่งสอง เออโดดใกล้ๆนี่แหละ <laughs> โดดไปดิ เออ เอาไป โอ้ คักอีหลีพี่น้องเลย วัยรุ่นวัยรุ่น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าครับ นี่ บ่มี บ่มี ซีวิ่งเนาะบ่มีวิ่งมาซ่อนจุง <laughs> เบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับพี่น้อง โอ้ฝนไหลแหง ฝนตกกันนี่ บ่แปลกใจครับ ที่เขาว่าเป็นน้ำตกวังหินลาดนะครับมีแต่หินแท้ๆพี่น้องเลย เออ จักโอ้ยลึกอยู่เท่าเอวนู่นน่ะ โอ้ยบรรยากาศดีคักเลยพี่น้องเลยดีแฮงเลยครับ เออ โอ้ นะฮะ มาเดี๋ยวผมจะเล่นน้ำให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องมา อู้เย็นๆครับว้าว อุ้ย อุ้ยน้ำเย็นเสียข่าวอีกวะนี่ หืม โอ้ยสบายครับมึง เฮ้ย โอ้ย เมื่อจากงานจากการมาพี่น้องเอ้ย มานอนแช่น้ำเย็นๆเถอะคลายเครียดครับ สาวปวดหัวอยู่กันล่ะ คือปวดตื่นเป็นไข้ใช่ไหม <laughs> ผู้ใดบ่ได้อาบน้ำสาวกับอาบพี่ได้ครับ โอ้ โหเป็นเข้าด้วยพี่น้องวะ เป็นสั้นสั้นเคลื่อนนะครับข้างล่าง สั้นเคลื่อนแล้วครับเป็นเข้าน้ำกอนี่โตไปฮอต เอ่อขึ้นไปทาง เป็นเทือกเขา นั่นแหละติดติดกับทับเบิกแน่เขาคอได้นะครับอยู่ในละแวกนี้นะครับหมอกก็มาแล้วพี่น้อง หมอกยังงามเลยครับ สันเขื่อนผู้น่ะเพิ่นปิดอยู่ครับเขาเพิ่นยังบ่ได้เปิด ให้ขึ้นไปเฮียนะครับเจ้าหน้าที่เขาปิดไว้เพราะว่า ติดโควิดอยู่ อืมมันมาผ่อนคลายครับ โอ้ยดี อ่าเย็น แดดมาแล้วแดดออกแล้วครับ น้ำใสขนาดครับเป็นน้ำเขื่อนนะครับ เขื่อนน้ำกอปล่อยลงมา เนาะ เห็นขี้ทางล่างเลยบ่มีปลาเนาะ อ๋อเย็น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  แต่ผมยีไปกันไฟบนนี้บังก็เดี๋ยวบังเดี๋ยวกันอยู่ปะ โอ้บ่อยู่หรอกพี่น้องเลย น้ำแห้งครับ นางเหมือนบนนี้นะเนาะ น้ำไหลเนี่ย เฮ้ย น้ำตกน้อยน้ำตกน้อยพี่น้อง เย็นจัง สดชื่นกันเนาะ